สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับฟังคำทำนายดวงประจำเดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สี่เรื่องเด่นในเดือนนี้ของคุณจะมีอะไรบ้างมารับฟังกันค่ะ เรื่องที่หนึ่ง การงานโดดเด่นสังคมสนับสนุน ในวันที่ ยี่สิบเก้า มกราคม ดาวพระพุธจะโคจรเดินเร็วเข้าสู่ภพวินาศ เมื่อดาวพุธย้ายออกจากดาวอังคารนะคะ ทำให้ในช่วงต้นเดือนของคุณเรื่องของการงานจะเริ่มโดดเด่นขึ้น ดาวอังคารมาจากช่องการงานโคจรร่วมกันกับดาวคู่มิตรในช่องลาภะ ทำงานสิ่งใดยิ่งประสบความสำเร็จในช่วงต้นเดือน คุณอาจจะมีโอกาสทำงานร่วมกันกับครอบครัว หรืองานเข้าไปสัมพันธ์กับเรื่องของคำว่าพันธุ ใช้บ้าน ใช้รถในการทำมาหากิน ดาวมฤตยูก็จะส่งผลถึงเลขหกเลขสามด้วยนะคะ การทำมาหากินนั้นเดินหน้าแต่ว่าอาจจะเป็นเรื่องของการเปลี่ยนแปลง เพราะว่ามฤตยูคือการทำลายล้างหรือเปลี่ยนจากจุดหนึ่งไปสู่จุดหนึ่ง คุณอาจจะเปลี่ยนงาน เปลี่ยนที่ทำงาน หรือมีเกณฑ์การเดินทาง ดาวพุธเป็นตัวแทนของคำพูดเดินเข้าสู่ภพวินาศ เรื่องการสื่อสาร ถ้าเน้นในเรื่องของโลกออนไลน์จะโดดเด่น การตกลงการเซ็นสัญญากับคู่ค้าหุ้นส่วนคู่ครอง เกี่ยวข้องกับเรื่องของต่างประเทศ เรื่องของประกันโดดเด่น ดาวอังคารกับดาวพฤหัสเป็นเกษตรสลับเรือนในช่องลาภะสหัชชะลาภะ การติดต่อสื่อสารการเข้าสังคมในช่วงเวลานี้โดดเด่น เป็นการเพิ่มโอกาสในเรื่องของกิจการการงาน โดยเฉพาะกลุ่มสังคมที่เป็นดาวพฤหัสเกตผู้มีปัญญา ผู้ทรงความรู้คุณธรรม กลุ่มนี้ก็โดดเด่น ในช่วงนี้อาจจะอยู่ไกลกันกับคู่คุณและลูกคุณ เพราะว่าตัวลูกและคู่โคจรตกภพวินาศ เขาอาจจะเดินทางต่างประเทศหรืออยู่ไกลกันกับคุณ อาทิตย์พุธตกภพวินาศต้องระมัดระวังเรื่องของเอกสารสัญญา ตรวจสอบให้ดีก่อนส่งออก หรือก่อนเซ็นสัญญาดาวมฤตยูยังส่งอิทธิพลถึงช่องของคำว่าพันธุ ต้องระมัดระวังเรื่องของสุขภาพของคนในครอบครัวด้วยค่ะ เรื่องที่สอง ทุกสิ่งรอบด้านเริ่มเปลี่ยนแปลง ในวันที่ หก กุมภาพันธ์ ดาวพระอังคารจะโคจรย้ายเข้าสู่ภพวินาศได้มหาอุด และโคจรร่วมกันกับดาวคู่ศัตรู ต้องบอกว่าดาวอังคารเนี่ยมีกำลังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ถือว่าเป็นดวงดาวที่สำคัญกับคุณในเรื่องของการงานค่ะ การงานกำลังเข้าสู่จุดวินาศ มันเกิดเรื่องของการเปลี่ยนแปลงอย่างปุบปับฉับพลัน แต่ว่าดาวการงานก็มีกำลังนะคะ เพราะว่าได้ตำแหน่งมหาอุด ซึ่งในหนึ่งปีครึ่งอะค่ะกว่าจะโคจรมาอยู่ในจุดนี้ มองว่าถ้าเกิดว่าเราได้มีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของสิ่งที่เรากำลังจะทำถือว่าดีถึงแม้ว่าคุณอาจจะมีความรู้สึกอึดอัดหรือทุกข์ใจในเรื่องของผลประโยชน์อะไรบางอย่างที่อาจจะไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการหรือค่อนข้างเครียดทุกข์ใจกับคนภายในบ้านนะคะ เพราะว่าดาวมฤตยูและดาวศุกร์และดาวเสาร์ที่กุมลัคนาของคุณจะค่อนข้างมีอิทธิพลกับคุณมากในช่วงสัปดาห์ที่สอง พระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกมีความอึดอัดทุกข์ใจเครียดกับเรื่องของทรัพย์สินหรือคนในครอบครัว หรือการงานที่กำลังจะเปลี่ยนไปในรูปแบบใหม่ๆเลยทำให้เราไม่รู้ว่าทิศทางข้างหน้าจะเป็นอย่างไร บางทีอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงหุ้นส่วน รับลูกน้องในทีมใหม่ หรือเพื่อนร่วมงานก็เปลี่ยนไป ทุกสิ่งรอบด้านดูเหมือนมันจะมีการเปลี่ยนแปลง บางคนอาจจะมีโอกาสย้ายที่ทำงานไปอยู่ในถิ่นที่ใหม่ ต่างประเทศ ต่างจังหวัด หรือใน location ใหม่ๆ ที่เราไม่คุ้นเคย หรือบางคนอาจจะมีโอกาสได้เริ่มทำธุรกิจกับคนต่างชาติ หรือทำธุรกิจออนไลน์มากขึ้น จึงอาจจะยังไม่ค่อยชำนาญกับสิ่งที่เรากำลังจะทำ แต่ก็มองว่าความอึดอัดใจค่ะจะเป็นเพียงแค่ชั่วครู่นะคะ เพราะว่าเดี๋ยวดวงดาวรายเดือนก็จะโคจรย้ายออกไปจากคุณ ดังนั้นในช่วงสัปดาห์ที่สองของเดือนกุมภาพันธ์ก็จะเป็นช่วงที่มีความหนักใจหรือท้าทายสำหรับคุณค่ะ แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็จะเปลี่ยนแปลงไปไปในทางที่ดี ประกาศประกาศสำหรับท่านที่เดือดร้อนมีปัญหาชีวิต สนใจเข้าร่วมกิจกรรมตรวจดวงฟรีหนึ่งคำถาม ทัก Line ไอ ดี Cheetah Astrology ได้เลยนะคะ รับจำนวนจำกัดถึงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไปรับฟังคำทำนายกันต่อเลยค่ะ เรื่องที่สาม ชื่อเสียงและ power จะกลับมา ในช่วงประมาณกลางเดือนค่ะ จะมีกลุ่มดาวถึงสามดวงนะคะ โคจรย้ายในช่วงเวลาใกล้ๆกัน ดาวอาทิตย์ดาวศุกร์ย้ายในวันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์ ดาวพุธโคจรเดินเร็วในวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ถือว่ากลางเดือนนี้นะคะ ก็จะเป็นจุดเปลี่ยนแปลงในชีวิตของคุณอีกเช่นเดียวกัน เพราะว่าจะมีดาวอาทิตย์พุธโคจรมากระตุ้นดาวเสาร์ที่กุมลัคนาของคุณอยู่ ดาวเสาร์เนี่ยนะคะ เป็นเรื่องของความเครียดความทุกข์อยู่แล้ว ซึ่งก่อนหน้านี้คุณอาจจะมีความรู้สึก กดดันวิตกกังวล ทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยเปลี่ยนแปลงอะไรมาก่อนหน้านี้ แต่เหมือนว่ากลางเดือนนะคะ จะเริ่มมีตัวช่วยตัวเอื้อค่ะ เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยเจอดาวคู่ธาตุและดาวคู่สมพล อาจจะมีคนใกล้ชิดของคุณมาชวนกันนะคะ ให้ทำอะไรสนุกสนุก บางคนอาจจะเดินทางไกล บางคนอาจจะทำเรื่องอะไรใหม่ๆร่วมกัน เลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขสี่ ที่กุมลัคนาสัมพันธ์ดีต่อคุณมากๆ โดยเฉพาะดาวเสาร์ดาวอาทิตย์ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ด คู่ธาตุไฟ ซึ่งได้องค์เกณฑ์ด้วยนะคะ กว่าทั้งสองดวงจะโคจรมาเจอกันค่ะ อย่างน้อยต้องใช้เวลาถึง สามสิบ ปี เพราะวงโคจรของดาวเสาร์ใช้เวลา สามสิบ ปีนะคะ ต้องเรียกว่าในช่วงกลางเดือนนี้เป็นช่วงที่โดดเด่น คุณจะมีไฟ มีแรง มีกำลังที่จะออกไปต่อสู้ การเจรจาติดต่อเรื่องของธุรกิจการค้า ก็ดูเหมือนว่าจะไปในแนวโน้มที่ดี สิ่งใดก็ตามที่ทำร่วมกันกับคนอื่น ค่อนข้างโดดเด่นนะคะ ในช่วงกลางเดือนเลขเจ็ด เลขหนึ่ง เลขห้า โคจรสัมพันธ์กันถึงลัคนาค่ะ เป็นก๊กศักดินา เหมือนคุณจะมีโอกาสในเรื่องของความโดดเด่น เพราะว่าอาทิตย์ก็คือแสงสว่างนะคะ คุณอาจจะได้รับเกียรติ ได้รับชื่อเสียงในวงสังคมที่คุณอยู่ บางคนอาจจะได้เลื่อนตำแหน่งในช่วงเวลานี้ หรืออาจจะได้โล่ได้เข็มอะไรบางอย่างค่ะ เหมือนกับเป็นการให้เกียรติคุณใน ในการทำสิ่งใดบางอย่างส่วนดาวอังคารซึ่งเป็นดาวการงานก่อนหน้านี้เจอดาวคู่ศัตรูเยอะเลยค่ะ ตอนนี้ดาวคู่มิตรก็โคจรมากุมแล้วนะคะ มองว่าเรื่องของงานโดดเด่นมากๆ แต่ว่าอาจจะต้องเป็นงานในลักษณะที่ต้องออกเดินทางนะคะ งานที่สัมพันธ์กับต่างประเทศ งานที่อยู่ในถิ่นที่ใหม่ งานที่เกี่ยวกับที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์โดดเด่นมากๆเลยค่ะถ้างานที่เกี่ยวกับโลกออนไลน์ก็อาจจะเป็น เป็นไปได้ว่าคุณอาจจะมีการไลฟ์ขายของ เปิดไลฟ์ เปิดช่องทางการค้าขายออนไลน์ผ่านแอปโซเชียล หรือบางคนช่วงนี้อาจจะเป็นการไปดูงานต่างประเทศ หรือไปดูที่ดินหรือบ้านของคุณที่ต่างจังหวัดค่ะ เรื่องที่สี่ รายจ่ายก้อนใหญ่ ในวันที่ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตุโคจรย้ายเข้าร่วมกันกับดาวราหู กลายเป็นดาวราหูเต็มองค์ ราหูองค์นี้จะมีกำลังมากเลยนะคะ ซึ่งราหูในช่องการเงินถือว่าเป็นราหูค้นทรัพย์เป็นพินทุบาทค่ะ แต่มองว่านะคะ เดือนนี้มันมีรายจ่ายมาก โดยเฉพาะช่วงสิ้นเดือนนะคะ ยี่สิบหก กุมภาพันธ์เป็นต้นไปเนี่ย จะเป็นรายจ่ายก้อนใหญ่ แต่ก็มองว่าคุณกำลังหาได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดวงดาวในช่องลัคนาของคุณมีดวงดาวที่สัมพันธ์ดีต่อกันเยอะ บางทีคุณอาจจะขายบ้านได้แล้วซื้อบ้านใหม่ ขายรถได้แล้วซื้อรถใหม่ มันเหมือนจะเป็นรายได้แล้วก็นำมาจ่ายออกไป ซึ่งการจ่ายเนี้ยก็คือ หนึ่ง ราหูมาจากตัวเองค่ะ จ่ายเพื่อตัวเองนั่นแหละค่ะ มันอาจจะมีเรื่องบางอย่างที่คุณจะต้องใช้แล้วก็วางแผนไว้ตั้งนานแล้วนะคะ พอดาวเกตมากระตุ้นครั้งนี้ค่ะ ก็ถือว่าได้จ่ายสมใจเสียสักทีนะคะ หรือว่าอาจจะเป็นเรื่องของการใช้จ่ายเรื่องของดาวเกตอะค่ะ เทคโนโลยีนะคะ นวัตกรรมต่างๆที่จะเอาเข้ามาช่วยเสริมเรื่องของการสื่อสาร เรื่องของโลกออนไลน์ หรืออาจจะเป็นเรื่องของการเดินทางติดต่อกับคนทั้งในและต่างประเทศ การใช้จ่ายเงินนี้ก็มองว่าเป็นการใช้แบบปุบปับฉับพลัน คุณอาจจะไม่ได้วางแผนมาก่อน แต่ว่าพอใกล้ๆสิ้นเดือนนะคะ มันอาจจะมีเหตุที่ทำให้คุณต้องจ่ายออกไปอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ เหมือนว่าบางทีมันอาจจะมีโปรโมชั่นอะไรบางอย่างที่คุณรู้ คุณก็เลยต้องตัดสินใจที่จะซื้อของสิ่งนั้นค่ะ ขออนุญาตบอกบุญประจำเดือน ร่วมทำบุญเป็นเจ้าภาพถวายแผงโซลาร์เซลล์ ณ ศูนย์วิปัสสนาสากลไร่เชิญตะวัน ร่วมบุญตามศรัทธาโดยตรงกับทางวัดได้เลย ที่ธนาคารออมสิน ศูนย์ สอง ศูนย์ หนึ่ง สาม ศูนย์ หก ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ แปด ท่านที่ร่วมบุญแล้วสามารถรับสิทธิ์ดูดวงฟรีหนึ่งคำถามกับชีต้า เพียงส่งสลิปมาที่ Line ไอ ดี Cheetah Astrology ตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขออนุโมทนาสาธุ